สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับก็เป็นประจำทุกวันหลังตลาดปิดเวลาประมาณนี้ครับ วันนี้เรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างเชิญรับชมกันได้เลยนะครับ ไปเริ่มการบ้านกันที่เซตนะครับเซตวันนี้ลบไป 0.64 จุดดัชนีปิดอยู่ที่ 1,308 จุดครับ ภาพรวมตลาดมูลค่าการซื้อขายค่อนข้างเบาบางครับวันนี้ 29,000 กว่าล้านเองครับไม่ข้าม 30,000 ล้านนะครับ โดยในระหว่างวันตอนเช้าก็เขียวดีแหละตอนบ่ายก็เขียวบ้างครับเขียวน้อยลงแต่ตอนท้ายแดงเลยครับแต่แดงไม่เยอะครับสุดท้ายก็ปิดไปลบ 0.64 จุดทรงแบบนี้ไม่ใช่เทรดง่ายๆนะครับเข้าไปแล้วมีโอกาสติดนะครับตรงแบบนี้นะครับยากเลย โดย รายกลุ่มนักลงทุนวันนี้สถาบันขายเยอะครับขายสุทธิ 1,923 ล้านบัญชีหลักทรัพย์ขายสุทธิ 173 ล้านนักลงทุนต่างประเทศซื้อสุทธิ 648 ล้าน นักลงทุนในประเทศซื้อสุทธิ 1,447 ล้านครับ ไปดูกันที่กราฟ SET Time Frame Day นะครับแท่งเทียนวันนี้ได้แท่งเทียนสีแดงครับตำแหน่งการยืนก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับยังยืนอยู่ในแนวโค้งของการพักเซตอยู่นะครับโดยเซตทรงไม่โอเคตั้งแต่หลุดตรงบริเวณ 1,315 จุดมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับการพักตรงนี้นะครับรอดูกันว่าจะพักลึกหรือไม่ลึกในเบื้องต้นเรามองกันไว้ที่บริเวณ EMA 200 วันของเซตนะครับนั่นก็คือ 1,270 จุดโดยประมาณนะครับแล้วเซตมีแนวต้านอยู่ที่ 1,345 จุดนะครับเป็นไฮของเมื่อวันที่ 27 เดือน 10 ที่ผ่านมานะครับนี่ก็ให้เป็นแนวต้านรอบนี้ไปเลยนะครับเซตก็ยังคงเทรดได้ค่อนข้างยากนะครับมีตัวที่เทรดได้เนี่ยไม่เยอะแต่ก็พอหาได้อยู่บ้าง และการลงทุนอาจจะไม่ได้ลงทุนเต็มไม้เต็มมือเท่าไหร่นักนะครับอาจจะเป็นการเข้าแบบแย่ๆ ลุ้นขำๆมาอย่างเงี้ยพอได้ครับ และก่อนที่เราจะดูหุ้นรายตัวขออนุญาตประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะครับ วันนี้นะครับเรารับเปิดพอร์ตนะครับรับนักลงทุนในสังกัดเดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดไว้ท้ายคลิปนะครับหลังจากที่วันศุกร์เรารับไปแล้ว1คลิปและคลิปนี้ก็จะเป็น อีก1คลิปเป็นคลิปสุดท้ายของเดือนนี้นะครับถ้าใครพลาดคลิปนี้ก็จะรอไปถึงเดือนหน้าเลยนะครับเดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดกันช่วงท้ายคลิปครับ กลับมาที่การบ้านของเรานะครับวันนี้การบ้านตัวแรกครับ Advance ครับ Advance ตอนเช้าก็ดูดีนะครับนะเขียวๆเลยล่ะแต่ตอนบ่ายตอนเย็นดูแดงๆเลยครับซึ่งอาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักนะครับวันนี้ตอนเช้าถามว่าแอบเข้าไหมแอบเข้าไปเบาๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่ Advance เรายอมได้แค่ โลของเมื่อวันที่31นะครับนั่นก็คือ301นะครับถ้าพรุ่งนี้หลุด301โดยหลุดราคาปิดนะครับหลุดไส้ไม่เป็นไรนะครับเราอาจจะต้องออกในส่วนที่เข้าไปนะครับสำหรับตัว Advance นะอันนี้ก็ต้อง เทรดไปตาม ระบบของกราฟละกันนะครับในเนี้ยถ้าพรุ่งนี้หลุดเส้นนี้ก็ต้องยอมถ้าไม่หลุดก็ยังลุ้นได้นะครับโดยการลุ้นดีดขึ้นไปของตัว Advance เนี่ยอยู่ที่316นะครับใครที่มีหุ้นอยู่ก็ทนถือไปก่อนจนกว่าจะหลุดนะครับใครที่ยังไม่มีอาจจะยังไม่ต้องซื้อยกเว้นจะมีการปิดเขียวได้นะครับปิดเขียวได้ในแท่งถัดไปนะครับแล้วเป็นเขียวเหนือ301ด้วยนะครับนะก็โอเคอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเทรดได้ถ้าเขียวได้อย่างเงี้ยนะเทรดได้ เดี๋ยวรอดูกันพรุ่งนี้ครับใครที่เข้าไปวันนี้ก็ยังไม่จำเป็นต้องคัดนะครับอ่ะมาดูตัวถัดไปครับ SCB ครับ SCB ดูดีใช้ได้ครับก็ต่อเนื่องมาจาก 2-3 วันที่แล้วนะครับที่ได้เข้ากันไปตอนนี้ก็ยังถืออยู่นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงของการรันแต่รันไปไม่ไปรอดูอีกทีนึงครับเราก็ยังไม่ตกใจขายอย่างใดนะเพราะว่าสัญญาณตรงนี้มันเป็นสัญญาณ rebound ของจังหวะรอบ2โดยเน้นแนวต้าน ไปให้ถึงแนวต้านก็โอเคแล้วนะครับนั่นก็คือ 135.5 และตัวนี้ถ้าหลุดตรง swing low นะครับ128 ให้ออกได้นะครับ SCB ผมว่าได้ครับอาจจะขึ้นช้านิดนึงตามสภาพตลาดในช่วงนี้ครับเขียวได้ก็โอเคแล้วตำแหน่งการยืนก็ยังดีอยู่นะครับยังยืนเรียงอยู่ แต่ว่าแท่งเทียนดูจะเล็กลงเรื่อยๆนิดนึงนะครับแต่ในที่นี้ก็เรายังให้ตำแหน่ง ความสำคัญกับตำแหน่งการยืนอยู่ครับ SCB ใครมียังไม่ต้องขายใครยังไม่มีซื้อได้ไหมผมว่าก็พอได้นะก็พอซื้อจะซื้อได้ยังมีอัพไซด์อยู่ มาดูตัวถัดไปครับปูนซีเมนต์ไทยครับ SCC หุ้นที่ทำท่าจะดีเมื่อวันพฤหัสที่แล้วครับสัญญาณไม่ดีเมื่อวันศุกร์สัญญาณไม่ดีนะแท่งเนี้ยถือว่าเป็นการตีคืนเหมือนต้องออกแท่งเมื่อวันศุกร์นะครับแล้ววันนี้นะครับอาจจะต้องออกแบบไม่ถือหุ้นเลยเพราะว่าหลุดตรงบริเวณแนวรับ200ถ้วนมาครับแต่หลุดปิมๆแนวรับถัดไปอยู่ที่ 196.5 นะครับแล้วก็ลึกกว่านั้นก็มีครับลึกกว่านั้นก็180นะครับแล้วตัว SCC ไม่โอเคครับควรจะต้องสละเรือนะครับ หลังจากที่รู้สึกว่าเข้าไปแถวแท่งเนี้ยแล้วก็2แท่งเนี้ยนะครับยังรันไม่ไปครับต้องยอมจริงกับ SCC นะก็คือเดี๋ยวถ้าออกไปแล้วมีเงินใหม่เดี๋ยวรอจังหวะซื้อใหม่ได้นะครับสำหรับ SCC นะครับวันนี้ไม่ประสบความสำเร็จนะก็ต้องออกตามเทคนิคไปก่อนนะครับมาดูตัวถัดไปครับ PTTGC PTC นี่ต้องจบรอบแล้วความจริงจบวันศุกร์ได้หรือว่าออกบางส่วนวันศุกร์ได้แต่วันนี้ต้องออกหมดนะครับ และยิ่งถ้าหลุดตรงบริเวณ 23.6 เนี่ย ผมหวังว่าจะไหลลงลึกนะจะไหลลงลึกได้ถึง 21 ถ้วนเลยนะครับเพราะนั้นตัว PTTGC ไม่ได้นะแล้วก็เกิดแนวต้านใหม่ขึ้นมาของรอบนี้เลยนะครับ 25.75 ใครมีก็ต้องออกแล้วนะครับ PTGC นะครับเราก็เคยมีนะครับแต่ก็ออกไปรู้สึกบางส่วนออกวันนี้นะครับ ก็ออกหมดเลยนะครับออกหมดเลยนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ การบินไทย หุ้นที่ คาดว่านะครับจับตามองว่าจะมี Golden Cross นะครับในวันนี้ยังไม่มีครับมันเกิดแท่งแดงครับตอนเช้าก็ดูเขียวเขียวในระดับหนึ่งนะครับแต่แดงแบบนี้คนที่ซื้อมาเมื่อวันศุกร์ต้องคัดไหมก็ไม่ต้องนะครับราคาก็ยังดีอยู่นะครับ จุดเว้นแต่จะหลุด 9.3 นะครับถ้าหลุด 9.3 ต้องออกเพราะนั้นให้โอกาสก่อนได้ครับแท่งนี้ก็ไม่ได้ดู แย่อะไรมากนะครับสำหรับนี้ก็ยังถือว่ามีลุ้นอยู่โดยแนวต้านของตัวการบินไทยคือ12 บาทนะครับเป็นโลเดิมที่หลุดมานะครับเส้นนี้แล้วก็แนวต้านอีก1แนวคือ 15.2 ครับ ถ้าพรุ่งนี้หลุด 9.3 ออกเลยนะครับอาจจะย่อมาถึงเส้น EMA 200 วันนี้ได้เลยนะครับคือ 7.6 ทีเดียวนะครับอย่าให้หลุดแล้วกันถ้าไม่หลุดก็ลุ้นดีดไปงั้นช่วงอยู่ในช่วงวัดใจครับ ถ้ามีอยู่ก็ขายยังไม่ได้คนที่ยังไม่มีก็ยังซื้อไม่ได้ด้วยนะครับในแท่งนี้ มาดูตัวถัดไปครับ SPRC เป็นตัวที่ดีนะสำหรับตัว SPRC แต่เราไม่ได้เทรดในช่วงนี้เพราะว่าเราเข้ามาตั้งแต่แท่งนี้แล้วนะครับแท่งเนี้ยสองแท่งนี้นะ SPRC ก็อยู่ในช่วงของการรันพอร์ตอยู่ก็ยังบวกอยู่นะครับสำหรับ SPRC ส่วนแนวต้าน SPRC ให้ไว้แนวต้านถัดไปนะครับคือ5บาท20นะครับส่วนแนวต้าน5บาทเนี่ยในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะ test แล้วนะครับ5บาทถ้วนเป็นแนวจิตวิทยานะครับ เราพรุ่งนี้ครับทะลุ5บาทได้ไปเจอกันแถว5บาท20แล้วก็ยังไม่จำเป็นต้องขายแต่อย่างใดนะครับสำหรับ SPRC ครับสวยงามทีเดียวนะครับและอยากได้แท่งแบบนี้ก็ เป็นนักทุนในสกัดของเราก็จะเห็นตั้งแต่ต้นเทรนตรงนี้นะครับในกรณีที่เข้าไปแล้วแล้วมันรันได้อะไรได้ มักจะได้ต้นเทรนอยู่เสมอครับเพราะว่าเราเฝ้าไว้นะครับใครที่ดูการบ้านจะเห็นว่าเราเคยเนี่ยเทียบ2แท่งนี้ว่ามันอยู่ใน stage เดียวกันอยู่นะครับเนี่ย จังหวะเดียวกันเลยครับก็ไปได้จริงนะครับแต่อย่างไรก็ตามคนที่ยังไม่มีหุ้นถ้าไม่ผ่าน5บาทอย่าเข้าไปนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับไม่ใช่จังหวะแล้วนะครับไม่ใช่จังหวะเข้าแล้วนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ TOP นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แย่เข้าไปวันนี้ครับเราเหลืองเลยครับก็โอเคก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรครับยังเหลืองอยู่นะก็คือตอนเช้าก็คาดหวังว่ามันจะไปได้ที่ 37.5 ซึ่งเป็นแนวต้านใหญ่ ก็เลยวัดใจแถว36 36 นิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็ทนถือไปก่อนนะทรงแบบนี้ก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพียงแต่ว่าปิดเหลืองไปหน่อยนะผิดคาดครับผิดคาดเรื่องสีนิดนึงครับสำหรับตัว TOP นะครับ ก็ยังใช้ได้แต่ถ้าไทยออยเนี่ยหลุด35หนีได้เลยนะยอมแค่35นะครับอันนี้คือทางหนีของเรานะครับถ้าหลุด35จะมาเจอที่34บาทนะครับเส้น EMA 200 วันแต่ TOP ก็วัดดวงกันต่อพรุ่งนี้1วันนะครับว่าจะถือหรือว่าจะออกนะครับมาดูตัวถัดไปครับ GPSC ครับ โอ้เรียบร้อย GPSC ครับพักฐานแล้วสมบูรณ์แล้วแท่งเนี้ยแท่งอื่นยังก้ำกึ่งอยู่บ้างจะพักไม่พักแต่แท่งเนี้ยใช่เลยครับ พักแค่ไหนก็มองไปที่ EMA 200 วันนะครับ37 บาทครับใครมี GPSC จะต้องออกแล้วนะครับวันนี้ครับแท่งนี้ดูไม่โอเคครับต้องออกทางเทคนิคแล้ว ส่วนแนวต้านก็เป็น43 บาทครับและเป็นแนวต้านใหญ่ด้วยครับตัวนี้ครับใหญ่มากๆครับ2รอบไม่ผ่านตรงจุดนี้การพักน่าจะพักมาแถวๆ37นะครับ37กว่าๆอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับเพราะนั้นราคา40รับไม่ได้นะครับถึงแม้ไม่มีตัวซื้อแต่อย่างน้อยก็มีตัวห้ามครับก็ทำให้ไม่ทำให้พอร์ตเสียหายนะครับมาดูตัวถัดไปนะครับ SCGP ครับ SCGP ก็ลงครับตรงแบบนี้อันตรายนะครับค่อนข้างอันตรายเลย แล้วก็ลงมาถึงไหนคิดว่าฐานของตัวนี้อยู่ที่ 16.8 ครับส่วนแนวต้านรอบนี้นะครับมันไปได้ 18.9 แต่ความจริงต้านน่ะ 18.6 นะสรุปว่าตั้งแต่ 18 กลางๆขึ้นไปนะค่อนข้างอันตรายแล้วสำหรับตัว SCGP นะครับหรือ 17 ปลายๆก็ยังซื้อไม่ได้ครับไปเจอกันแถว16 ปลายๆนะครับ ตัวถัดไปครับ TOA ครับ ก็กราฟดีนะ กราฟดี upside พอมีไหมติดเรื่องเดียวเรื่อง upside ครับแนวต้าน 13.7 นะครับการเข้าไปใน TOA วันนี้ถ้าใครเข้าไปแถว 13 ต้นๆดีใช้ได้ แต่ถ้าใครยังไม่ได้เข้าต้องพิจารณาดีๆแล้วเหลือ upside แค่นี้เองนะครับสำหรับตัว TOA ก็ ให้จุดหนีไว้เป็น low ของวันนี้แล้วกันนะครับก็ 12.8 นะครับไม่น่าจะหลุด low นี้นะผมมองว่ามันน่าจะดันได้ต่อนะครับ TOA เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าจะเทรดสั้นได้แต่ก็ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับมันค่อนข้างสั้นเดี๋ยวออกไม่ทันกันนะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ PRM เป็นตัวกราฟสวยตัวหนึ่งวันนี้นะครับและกราฟมันเพิ่งมาสวยตอนในท้ายนี่แหละนะในระหว่างวันก็เลยไม่ได้เข้านะครับแต่ว่าเล็งไว้แล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเขียวเข้าถ้าแดงไม่เข้าครับแต่ถ้าแดงแซมเนี่ยผมยังไม่เข้าแล้ว แต่ถ้ามีเขียวเข้าได้อาจจะเขียวสลับด้วยในช่วงหลังเนี่ยแดงสลับเขียวเอาเป็นว่าถ้าพรุ่งนี้เขียวต่อเนื่องแสดงว่าเอาแท้ละนะครับเอาของแท้ละของแท้นะครับแนวต้านอยู่ที่ 6.85 แต่ถ้ามันแดงให้ตั้งหลักดูก่อนนะครับ มันอาจจะรันไม่ไปก็ได้ สิ่งที่ยังต้อง ตำหนินิดนึง volume น้อยไปหน่อยนะครับ3,800,000 กว่าหุ้นเองแต่ทรงหน้าไปครับนะน่าจะไปแถว 6.85 ครับหรืออาจจะเกินไปนิดเกินหน่อยเหมือนรอบที่แล้วนะครับเกินนิดๆแล้วค่อยย่อนะครับ PM ถือว่าสวยนะครับ ส่วนแนวรับนะครับหรือว่าจุดคัด 6.25 นะครับนะแนวแรกแต่แนะนำนะครับใครที่จะเข้าไปใน เร็วนี้นะ 6.4 เป็นจุดหนีที่ดีกว่านะครับผมมองว่าจุดนี้ไม่เจ็บมากนะครับนะตัว PRM ครับก็ถือว่าเป็นตัวสวยตัวหนึ่งวันนี้แต่เสียดายว่า เรื่องของ volume มันน้อยครับเลยต้องอาศัยการสะสม volume จนถึงท้ายตลาดนะครับพอมาถึงท้ายตลาดปุ๊บ เราก็ต้องเล็งว่ามันจะปิดดีหรือไม่ดีนะครับถ้าปิดไม่ดีอาจจะเอาไม่มาเป็นการบ้านไม่เข้านะครับปิดดีเฉยนะครับก็ค่อยว่ากันวันพรุ่งนี้มาดูตัวถัดไปครับอิชิครับ เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรแต่ทรงแบบนี้ผมว่าน่าสนใจในส่วนตัวนะตอนนี้อิชิเนี่ยมันต้านตรงบริเวณ 12.6 อยู่เส้น EMA 200 วันนี่แหละตรงเนี้ย และมันเหลืองมาหลายวันละหุ้นที่ออกเหลืองๆอยู่ฐานแบบเนี้ย ผมมองว่า มันมีโอกาสที่จะกระชากขึ้นไปได้อย่างก่อนรอบก่อนที่มันจะขึ้นมันจะเหลืองๆอยู่ฐานก่อนอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็กระตุกขึ้นไปตัวนี้แสดงว่าถ้ามันสามารถปิดเหนือ EMA 200 วันได้ผมว่าตามได้ แต่มันยังไม่มามันยังไม่สามารถมีวอลลุ่มที่จะทะลุไปได้ขนาดนั้นนะแต่ถ้ามันมานะตามเลยครับและราคาปิดต้องเหนือ EMA 200 วันนะไส้เหนือก่อนมันก็ไม่ได้นะครับไม่ดูไส้นะครับขอดูในส่วนของราคาปิดนะครับส่วนแนวต้าน 13.6 ครับตัวนี้ใช้อยู่ในช่วงการเร่งถ้ามันมาเราเข้าไม่มาเราก็ไม่เข้าเราก็ไม่เสียอะไรนะครับไม่ได้ไม่เสียอะไรอันนี้ก็เล็งไว้ก่อนสำหรับอิชินะครับ มาดูตัวถัดไปครับ JMT นี่ไปอีกตัวหนึ่งเข้าไปตอนเช้าตอนนี้ยังแดงอยู่นะครับแต่ก็แดงไม่เยอะครับแดงไม่เยอะนะครับวันนี้นะครับยังคงต้องถืออยู่เพราะว่าจุดที่ต้องยอมจริงๆของตัว JMT เนี่ยคือ 9.6 นะครับ เดี๋ยว 9.65 9.65 นะ ซึ่งตอนเช้ามันก็เขียวดีหรอมันเป็นไปตามเซตเนี่ยนะครับแต่แท่งนี้จำเป็นต้องโดดไหมผมยัง ไหนๆก็เข้าไปแล้วครับขอสู้หน่อยถ้าพรุ่งนี้ออกมาหลุดนี้โอเคยอมแต่ถ้าพรุ่งนี้มันเขียวได้อย่างนี้แสดงว่าเข้าทางแล้วล่ะเข้าทางนะ ตัวนี้ถามว่ามีโอกาสได้กำไรหรือว่าจะหลุดมาด้านล่างมากกว่ากันณ เทนของกราฟตอนนี้มีโอกาสหลุดมาด้านล่างมากกว่าไปด้านบนอ่ะถ้าปิดอย่างเงี้ยนะปิดอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าพรุ่งนี้เขียวมาจะมองอีกแบบหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นขอมองแบบมีโอกาสหลุดมากกว่างั้นเฝ้าไว้ก่อน มันก็ยังห่างอยู่พอสมควรนะครับ 2-3 ช่อง <laughs> ไม่ห่างเท่าพอสมควรหรอกปิดอยู่ 7.95 นะครับเดี๋ยวปิดหลุดนะครับปิดหลุด 9.65 เราจะยอมนะครับสำหรับ JMT นะครับ อ่ะมาดูตัวถัดไปครับชโยเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้ครับ ปิดท้ายด้วยตัวชื่อดีนะครับชโยนะครับ สวยครับเขาเรียกว่าแอบมาเงียบๆในวันตลาดเหงาๆนะครับ มาเงียบๆวันเหงา แล้ววอลลุ่มใช้เวลาสะสมตัวนานพอสมควรนะครับกว่าจะสังเกตเห็นว่ามันก็มีวอลลุ่มที่ดีนะครับแล้วมี Golden Cross ด้วย นี่ครับ แท่งแรกถือว่าเป็นตัวที่ดี แต่เชื่อไหมว่ามันเป็นตัวที่เราไม่ได้เข้าในวันนี้ก็อย่างที่บอกแล้วว่ามันเรื่องของวอลลุ่มอย่างเดียวเท่านั้นนะที่เรายังไม่ตัดสินใจเข้าในวันนี้แต่พรุ่งนี้ถ้าวอลลุ่มหนากว่าเดิมเราจะเข้าละแต่แท่งนี้ถามว่าลงทุนได้ไหมได้นะครับได้แล้วก็ เผื่อมีตัวอื่นที่มีลักษณะเช่นนี้นะครับเกิดขึ้นมาเราก็จะมีการสแกนเห็นกันแหละนะครับแล้วก็ พิจารณากันว่าจะเข้าไม่เข้าแต่ตอนนี้ผมยังเลือกไม่เข้านะยังติดเรื่องของ volume นิดหน่อยครับวันนี้ volume 12 ล้านหุ้นเองนะครับแต่ดันได้ค่อนข้างดีแล้วตัวนี้นะครับการจับรอบผมว่าไม่ยากมากในรอบก่อนก็ถือว่าไปได้ดีนะครับนะ run trend ได้ตัวนี้ถ้ามาใหม่ผมว่าพอที่จะจับได้แต่ไปได้ไกลแค่ไหน2บาท6สตางค์ครับบางทีอาจจะ2บาทถ้วนด้วยนะครับเดี๋ยวเส้นมันก็จะทิ่มลงมานิดนึงแต่ก็เยอะแล้วนะจาก 1.64 ตรงนี้รอบที่แล้วค่อนข้างขึ้นได้สมบูรณ์นะครับขึ้นไปแตะ EMA 200 วันแล้วลงครับแล้วลงชัดด้วยนะครับค่อนข้างชัดนี่ถ้าขึ้นชัดด้วยก็แสดงว่าจุดนี้แหละจุดเข้าของชโยถ้าเข้าไปแล้วผิดมันหลุด 1.50 ออกนะครับและมีอีก1จุดที่กำลังจะใช้ในวันพรุ่งนี้ครับจุด Golden Cross ถ้าหลุดตรงบริเวณ 1.57 ออกได้เลยครับแต่พรุ่งนี้ต้องเขียวนะครับถึงจะเข้านะครับถ้าแดงไม่เข้าครับ ถ้าแดงไม่เข้า นะครับเขียวเข้าทีนี้บางคนก็ไม่ได้มีเวลาเฝ้าครับไม่ได้มีเวลาสแกนอะไรแบบนี้นะครับ คุณก็ต้องหาผู้ช่วยนะครับช่วยเตือนช่วยสกิดให้เราก็จะมีทางทีมโบรกเกอร์ของเราครับที่เราเป็นพันธมิตรอยู่นะครับเขาก็จะรับเปิดพอร์ตรับลงทุนสังกัดเนี่ยเดือนละครั้งนะครับโดยจะมาสแกนหุ้นนะครับรูปทรงแบบการบ้านนี้นะครับผมก็จะ คอยอยู่ในทีมนั้นด้วยเหมือนกันนะครับคอย ช่วยสแกนกันนะครับโดย เงื่อนไขการรับการเปิดพอร์ตเนี่ย ในรอบนี้นะครับเรารับไปวันศุกร์ไปอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของเดือนนี้นะครับ ก็เงื่อนไขตามนี้นะครับข้อแรกนะครับ คุณจะต้องมีเงินสดพร้อมลงทุน 100,000 บาทขึ้นไปนะครับไม่นับหุ้นที่ท่านถืออยู่นะไม่นับนะครับเราก็จะอยากได้ ทุนที่พร้อมเทรดเลยนะครับเพราะบางทีเราสแกนเจออะไรเงี้ยท่านก็เทรดได้เลยไม่ต้องไปรอนู่นรอนี่รอขายหุ้นก่อนไม่ต้องครับก็ซื้อได้เลย100,000 บาทขึ้นไปนะครับและพร้อมลงทุนทันทีหลังเปิดพอร์ตเสร็จครับ เงื่อนไขข้อที่2ครับดูรายการของเราเป็นประจำจนรู้สไตล์และทรงกราฟของเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากก็คือรู้ใจกันนะครับมองเห็นปุ๊บรู้เลยนะครับเพราะดูรายการของเราเป็นประจำดูกราฟของเราไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พันตัวละจำทรงได้ละเพื่อลดอาการงงของคนลงทุนนะครับถ้าไปเห็นกราฟที่เราสแกนหรืออะไรเงี้ยก็โอเคเข้าใจเลยนะครับ มาดูข้อที่3ครับ การสมัครเปิดพอร์ตของทางทีมโบรกเกอร์นะครับก็จะเป็นสมัครออนไลน์นะครับก็จะมีกรอกให้ตามระเบียบของโบรกเกอร์นะครับแล้วก็ซื้อขายหุ้นด้วยตนเองได้นะครับสมัครเองได้ซื้อขาย ได้นะครับ โดยใช้สตรีมมิ่งนะครับในการซื้อขายนะครับใครใช้สตรีมมิ่งได้ก็โอเคผ่านข้อนี้แหละส่วนการสมัครออนไลน์เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่แนะนำให้นะครับว่าทำยังไงไงนะครับ ข้อ4นะครับ ก็พร้อมสมัครเสร็จสิ้นภายใน3วันนับจากที่ทักเราไปนะครับก็สมมติทักวันนี้ก็อีก3วันก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับก็จะได้จบปิดงานกันนะครับแล้วทางทีมเราก็จะได้ไปมุ่งสแกนหุ้นกันในแต่ละวันให้นะครับก็จะเริ่มสแกนตั้งแต่ 10 โมงไปจนถึงบ่าย 4 โมงครึ่งสแกนกันทั้งวันครับหากันลุมกันหามีทีมงานอยู่มาสัก10กว่าคนนะครับเพราะนั้นหุ้นในแต่ละตัวไม่พ้นสายตาเราไปได้ครับนะครับถ้ามันสวยนะครับ สิ่งที่จะได้นะครับหลังจากเปิดจากเรานะบางคนบอกได้อะไรนะก็อย่างที่บอกครับก็คือได้ รับการสแกนหุ้นนะครับก่อนใครไม่ต้องมารอหลังตลาดปิดแบบนี้นะครับก็ได้ส่งกราฟเหมือนกันบ้านนี้เลยนะครับ แต่ก็จะได้ทราบก่อนใครนะครับทราบก่อนใครว่าเห็นกันสดๆหน้างานนะครับแล้วก็ข้อ2นะครับก็อาจจะได้พิจารณาค่าคอมในอัตราพิเศษนะครับโดยลองคุยกับ ทางโบรกเกอร์ดูนะครับซึ่งเขาก็จะให้กับทุกคนแหละนะครับก็คืออาจจะได้ค่าคอมที่ต่ำกว่าที่เดิมนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูไปคุยกันเคส by เคสแล้วกันนะครับลองเจรจาดูนะครับได้สิทธิพิเศษตรงนี้สำหรับคนที่เปิดรอบนี้ครับ เรามาดูนะครับว่าติดต่อยังไงนะครับ LINE นะครับ QR code นี้เลยสแกนได้เลยครับ LINE นี้แล้วก็หรือถ้าจะ พิมพ์ ID LINE ก็ตามนี้นะครับได้เหมือนกันครับที่เดียวกันนะครับ ก็ลองทักไปนะครับ มีเท่านี้การบ้านนะก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับและกดไลค์คลิปนี้วันพรุ่งนี้มาทำการบ้านกันใหม่นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ